สวัสดีครับ part นี้เราก็กลับมาสู่ Minecraft The Series ของเราอีกครั้งนะครับ นี่ก็เป็น part ที่หกนะครับที่อ่าอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ NewJ นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคืออ่าเบนเจนะครับ
กูเอง
<laughs> กูเจอมึงละ อุ้ยเฮ็ดเค นี่คือองุ่นที่เราไปเอามา
ขโมยมาจากครั้งที่แล้วเนี่ยแม่งตายเอาตายเอากว่าจะได้มา
<laughs> มีแค่นี้เหรอ
เออเก็บมาแค่เนี้ยปลูกเพิ่มก็ได้เดี๋ยวรอมันโตก็ค่อยปลูกต่อ
ไอ้กูเหมือนว่ามีอีกก็เปล่า เดี๋ยวเอามาให้เป็นไหม
มาพานี้มาทำอะไรมึงพากูมาทำอะไรเนี่ย
มึง part นี้จะพามาล่าไอแมงสีม่วง เอาลูกกระตามัน
ที่จริงกูคนต้องคนบอกมึงก็ต้องเกินนะไอ้เหี้ย
<laughs> ก็มึงถามว่าจะมา
มันก็
ทำอะไร
ตัดหน่อยนั่นบทกูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ดิแม่ง
<laughs> มึงก็บอกดีว่าเนี่ยบทกูอย่างงี้โถ่ไอ้เบ็ด
ปวดหัว หนึ่งสองสาม action เอาใหม่
โอเคโอเค วันนี้มาทาราคะ
ก็ได้โตแล้ว
โอเคสำหรับ part นี้จบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ไอเบน
วันนี้เราใกล้ถึงการไปสู้กับมังกรแล้วนั่นก็คือเราจะทำชุดดีๆแล้วก็ไปหา Enderman นะครับแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตี Enderman แล้วมึงก็ต้องไปล่านี่มาเนี่ยเห็นดวงตานี่ไหม
เออ
เออไปล่ามาคนละสิบลูก
เจ็ดแค่
เออแล้วก็เมื่อเรามึงดูจากในกล่องนะ
yes
เนี่ยถ้าเราเอาดวงตากับลูกไฟอะรวมกันก็จะได้เป็นลูกตามีมี
ลูกตาแมว
ลูกแก้วมีตาลูกแก้วมีตาอะไรมึง
เจ็ดเคมึงพูดเสร็จปุ๊บมีคนตบมือให้เลยว่ะ
ตบมือที่ไหนฝนตกเห็นไหมล่ะแม่งมหัศจรรย์แค่ไหนพูดปุ๊บฝนตกนี่แหละเราจะต้องใช้ลูกตาเนี่ยแล้วก็โยนไปหามันจะบอกตำแหน่งของประตูมังกร
<laughs> อ๋อโอเคไปครับเฮียผมมาแล้ว
มันรอแล้วเนี่ย
ไปครับแงมไปเบนไป
กูให้มึงหามึงกูให้มึงหามึงกูอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ เฮ้ย <laughs>
ไป
ไอ้เหี้ยแกะที่บอกกูไอ้สัตว์
ไปสวรรค์
ไปก็เหี้ยแล้วมึงหลอกกูไอ้เบน
มีน้องมาบอกแล้วเหรอ
เออมีน้องมาบอกแล้วต้องใช้มอส
โอ้ย มันต้องรอครบหนึ่งพันวันเว้ยมันถึงจะไปได้มึงไม่เชื่อกูเราเล่นไม่ถึงกี่วันอยู่โอดไปแล้วมึงก็ดูสวรรค์ไปได้แค่นรกแหละมาแถวๆนี้มันจะมี Enderman เกิดแต่ว่ามันจะเกิดชอบเกิดในป่า
เกิด เกิดด้านบนอะใช่ไหม
อืมในในแบบป่าในนรกอ่ะ
ไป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 โอ้ยหมูน้อยอยาอยา
เออทางนู้นเรายังไม่ได้ไปเลยไม่ใช่วะ
ได้เรายังไม่ได้ไปทางซ้าย
กูว่ามันเป็นเหี่ยวแน่นอนเลย
หิวอ่ะอย่าบอกนะว่าลัดถึงไอ้ห้องนรกนั่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่โอ้
เอออะไรอะไรอ่ะ
ไอหมูตัวนี้มา มาดิมึงมาดิ
มาเด้
อะไรมันไม่ตีกูวะ
ตีมัน
เออไม่ตีกูวะโอ้ยไม่ตีกูเออนี่แหละ
อุ้ยโหโหดสัตว์ตีสองทีตายเลย
ธรรมดาดาบกูแรง
เอ็ดแค่
ดาบกูตีตั้ง เท่าไหร่นะแปด
โอ้โห
แรงตรงไหนวะ
ก็แรงอยู่นะ หลับกดตีเจ็ด ไปไหนนะเฮีย
ไปทางนู้นดีกว่าทางนู้นดีกว่า
ทางนู้นหมูเยอะเหรอ
เอออะไรไม่รู้
ไปครับ
คืออะไรวะ
เงียบ
บล็อกอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ ไม่เคยเห็น
เออ
โอล่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
เฮ้ยเอาว่ามันรุมมึงอ่ะ
มาดิมาดิดาบดาบดาบกูเก่งมากดาบดาบกูโหดมากดาบกูโหดดาบกูโหดมากลูกกระจอกมันมา
กูได้แค่ยืนดู
อย่าไปฆ่ามันเลยลูกมัน
อ้าวตีไม่โดนเมื่อกี้กูตีบืดดีนะ
อย่าไปฆ่ามันเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ไอ้ควาย <laughs> มึงมันโหดเฮียมามาหิต
<laughs> เพราะกูจะฆ่าเอง ปาเกินไป
เฮ้ยเบนตีตัวอะไรอ่ะ เอเก้โคเต้
อาราม
แงมอุ้ยมันแตกว่ะ
เออมันแตกไปเรื่อยๆไม่ได้เลย
นี่ ได้เลเวล
ไปหาป่าก่อนเราได้ไปฝั่งป่านู่นน่ะป่าที่เราเคยไปฝั่งหมูน่ะน่าจะมีเกิดอยู่
เออ ก็ที่มึงตั้งป้อม สู้กับมันอะ ไอ้ป้อมนั้นยังอยู่ไหม
เออ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วตรงไหนไม่รู้ ฝั่งนี้มันน่ากลัวเหี่ยวมันลึกเกิน
เงียบเงียบเงียบ
มามาไอ้น้องมาให้มาดิให้มาเป็นแก๊งนะครับเดอะแก๊งอ่ะ
โหดจัด
จ้า
<laughs> ธรรมดาตีผิดตัวนี่ตีผิดตัวนี่จบเลยเด้อ
เดี๋ยว มากูต่อให้เลยเป็นสิบเอากูไม่ลงอ่ะ
<laughs> มึงอยู่ฝั่งหนึ่ง
กูออกเกม
ไอ้สัส
เอาดิไอ้เหี้ยชงอะไรมากูตบยา
<laughs>
<laughs> ฉีกแม่ง นี่ในฝั่งนี้น่ามี แต่ระวังเหี่ยวนะ
เด้อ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 เว้ยเป็นสู้แล้วว่ะ
ลายอะไรวะลายอะไรวะลายอะไรวะ
เฮ้ย
ให้มันลงมันลาย
drop ปะ drop ปะ มันใส่ชุดทองมามันทำไมไม่ drop ล่ะ
ดรอปนี่ไม่เอาชุดกาก
ชุดกลาง
ทองชุดที่กากเอาเว้ยมันมันไม่ใช่กากอ่ะมันแตกง่าย
<laughs> มันสวยเฉยๆเงี้ย
มันแตกง่ายมันแบบไม่ค่อยทนอ่ะแป๊บเดียวก็แตกละ
มาแล้ว อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
แถวนี้แหละ
กูเจอสองตัวเนี่ยเป็นสามตัว
ใครมันตั้งนาฬิกาปลุกวะ
หนึ่งอะตะ
ไหนเจอเลยสามตัว
เจอไอตัวนั้นน่ะสามตัวเลยเนี่ย
อุ้ยเหรอโอ้ยเหี้ยโคตรดี
เออ เอายังเอายังไง
ทำป้อมทำป้อมเร็วทำป้อมเร็ว
เอาเอา เอา
ช่วยกูดิ ต่อต่อต่อ
เออแล้วไง
กบข้างบน
ถ้ามันตีเราอ่ะ
เออมันเข้าไปมันเข้าไปข้างในมันเข้าไปข้างใน เข้ามาเร็ว
อ่ะ
เข้ามาข้างในแล้วอุด เออแล้วมันก็จ้องตามันอุดตามเชี่ยเลยหมด <laughs> เห็นเลย
<laughs>
มึงจ้องตามัน
แล้วมันจะมาเหรอ
เออเห็นไหมมันวิ่งเข้าไปจ้องเลยจ้องทุกตัวเลย เนี่ยมันก็ตีนะตีไปเลย กูจ้องตัวนี้
ที่บ้าน
ตีมันตีมันตีมัน
อ้าวไอ้เหี้ยมันผีเลยตัด อุ้ยเสียงมันน่ากลัวไอ้เบนมึงอยู่ไหน อ้าว
ตีมัน
ไอ้เหี้ยตกใจ <laughs> มึงมึงอยู่อ่ะเออ ฆ่ามัน เออ เออ เออ
เออเหมือนจะ drop อันหนึ่งนะ เนี่ย กูได้ละ กูได้อันเดียว เฮ้ยสองอันเลยว่ะ
สองอันเลยเหรอเราตีสามตัวได้สองอันใช่ไหม
เออได้สอง ยังอ้าวอีกตัวไปไหนวะ
อ้าวเราตีสามตัวไม่ใช่เหรอมันมาสามตัวนี่
ที่สอง
อ้าวอีกตัวไหนอะ
ตัวหาย อะไรอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
เฮ้ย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 
หนังผีอะไร
<laughs> เออเมื่อกี้คนเหมือนผีเลยอะ ไปไปไปตามไปเวียนไป
นี่เนี่ยปะเนี่ยไงเนี่ยไงเจอแล้วหนึ่ง
ตั้งกองทัพ
มาเลย มาเลยกูไม่ต้องตั้งป้อมแล้วกูต่อให้กูต่อให้ต่อให้ตัวอะไรวะ
อุ้ยเบน หลังหลัง
เจอแล้ว ที่บ้านตายละ
เฮ้ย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 
อือ
เออ สุดยอดป่ะ
ธรรมดาคนมาเตรียมพร้อมไง
นั่นคือ ฉากที่ไปตีมังกรครับก็คือไอเบนตีครับน้องๆ <laughs> กูไม่ได้ตีมังกร
กูจะให้มึงตีเองกูจะไม่ช่วยมึง
<laughs>
เอ้าไอ้เหี้ย
ทำไมตะเฮวะ
ปราสาทอยู่ในนี่
อ่ะ ก็เนี่ยตรงนี้แหละไอทางที่เรามองขึ้นมาข้างบนไอเบนจำได้ไหม
ทำไม่ได้
เขียวๆนี่แหละ
มันนานเกินไปแล้ว
ทางไอ้เหี้ยมันผ่านมาอาทิตย์ที่แล้ว <laughs>
มีไหม
ไปเหรอ ไปต่อเลยเหรอ
ปราสาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวสีทอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปละ
โอ๊ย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 
ไปกลับดีกว่าตรงนี้ไม่มีหรอก
ยิงเพื่อนกูโอ๊ยใครยิงมึงอ่ะ <laughs>
กูออกมาแล้วนะ
ใช่กูเห็นมัน มันยิงมึงเมื่อกี้สามลูกปุ๊บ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  ปิ้วปิ้วปิ้วปุ๊บปุ๊บ
แถวนี้เราไม่เคยมาแล้วนะ
ใช่
โอ้โหไฟนี่ก่อน สักหน่อย ไปไปไปหา Enderman ต่อ
โอ้ยเอ้า ไอเบน
อืม
อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเบนเจอแล้ว
คืออะไร เอ้า
อุ้ยเอ้า
มันวาร์ปได้ หลังมึง ได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย
เราต้องวนลูปตรงเนี้ย ไปสัก สัก
ไอเบน
นานๆ
กูกลัวเลยอ่ะไอตัวเนี้ย แม่งหลอนจัด <laughs> เสียงมันอ่ะ
กูเล่นครั้งแรกกูก็กลัวไอ้
<laughs> เสียงมันหลอนน่ะ
<laughs> มึงรู้ไหมแบบเมื่อก่อนมันไม่มีเว้ยตัวเนี้ย
อ่ะ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งมันอัปเดตเวอร์ชันใหม่มาแล้วกูเป็นเด็กไงกูอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น แล้วอยู่ๆแม่งว้าไปอยู่ข้างหลังแม่งโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
ก็
ภาพติดตา
<laughs>
เมื่อก่อนมีแต่ซอมบี้อะไร creeper
โอ
อืม้ รู้จักดาบกูน้อยไปแล้วดาบกูมันโหดมาก
นี่แน่แทงแทงนี่แน่
ดาบกูโหดมาก
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่เชื่ออะไรไม่ทำอะไรสักอย่าง
<laughs> เป็นกองเชียร์
อ่ะ วนวนแนวเนี้ย วนแนวเนี้ยไป หามัน
หลังจากนั้นนะครับเราก็แยกย้ายนะครับต่างคนต่างไปหา Enderman นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะครับว่าการไปหา Enderman ของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เจอไหมนะ เฮ้ยเจอแล้ว
นะ
อุ้ย เบน
อ่า
กูตาย
ห้ามมากแดกตีนไอ้เหี้ย อยู่ไหนอะ
ทำไมสู้มันไม่ได้อยู่ไอ้ตรงสีเขียวๆอ่ะ
ไปเอากลับมาเลยวิ่งมาเลย
นี่มันยังเฝ้าของกูอยู่เลยเลยไอ้เบน
มึงอยู่ไหน
อยู่กับมันเลย มาทาง
อยู่อยู่
ที่กูจะบอกยังไงดีวะแล้วทำไงดีอ่ะ มันจะฆ่ากูไหม
เดี๋ยวกูเดินไป มึงก็รีบโฉบของแล้วก็วิ่งหนีดิ
เออเข้ามาแล้ว กำลังวิ่ง
เจอ Enderman ตัว ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ไง เจอชื่อ
เดี๋ยวกูยัง
ตัวเนี้ย
เออตัวนี้แหละเล่นกู
รอให้ได้ดอกเลยไปพอละเยอะๆแล้วเนี่ย
อ้าวตีมาแล้วเหรอ
แอบทำเชี่ยเออ
กูแอบมันอะ <laughs> เดี๋ยวมันเห็นกู
กลับบ้าน
กลับทางนี้อ่ะ
อืม
นี่ก็กลับได้ อ๋อเออ เออ
จำทาง
ไอ้เหี้ย เกือบสไลด์ตก
ตามมาเด้อตามไม่ทันหลุดเองเด้อ
เฮ้ยเอ้ยอย่านะไอ้หมูไอ้เวน ไม่ต้องวิ่งตามกูมาเลยไอ้สัสไอ้เบนมึงดูหลังก็ดิ
ดุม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 
เออ อุ้ยอุ้ย
ก็หันหลังไปตีมันดิ
นี่
เออไป
เฮ้ยได้ดาบทอง เอ้ยขึ้นมาไม่ได้บอกปอบเจอเบน เฮ้ยเบนใส่ว่ะ
ไก่นี่
เบนตีมัน ย่างโหด ย่างโหดเลยครับ
ดาบกูสามเนี่ยชาร์ปสาม
ย่างโหดเลยครับทุกคน
ไปกลับบ้านไปหาประตู
นะครับ มึงได้ดวงตานั้นกี่อันนะ ห้าหกอันเลยอะ
ห้าหกอะไรเป็นสิบ
เจ็ดเคมึงเจอเยอะขนาดนั้นเลยวะกูเจอนิดเดียวเอง
อืม
เจอสาม
วิ่งไปวิ่งมากูไม่ใช่อยู่ที่เดิมเหมือนมึงกูวิ่งไปเรื่อยๆอืม
ตัวสองตัวสามตัว กู อะไร กูก็วิ่ง แต่กูโดนมันตี
ที่หลุมอะไรวะเนี่ย แม่
<laughs> อีกแล้วเหรอ
หลุมเกะกะวะ
เฮ้ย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  ทำไม
ตายเด้อ
ทำไม
กูมาส่งอะไรกูไปแล้วเด้อ ไปกลับมายังที่บ้านฝนตกอีก
ตกเหรอ
อืม
โอเคครับ
นอนดีกว่า ได้เช้าแล้วฝนจะได้หาย
ตอนนี้ก็ ลาไปก่อน
ตาอะไรเลยลืม
ฝนตกหนักมาก นอนนอน นอนยังนอนยังนอนยังเวนนอนยัง
มาแล้ว
โอเค เช้าวันใหม่ต้อนรับ คุณนายเบน คุณนายเบนกับเจ้าหนูนิว สวัสดีครับคุณนายวันนี้ไปทำอะไรครับ
มันจะออกตามล่าไงเดี๋ยวคราฟนี่ก่อนแป๊บนึงขอทำดาบก่อนจะพัง
นะครับ
แท่งไฟ แท่งไฟไปหลอมกับลูกแก้ว
แท่งแท่งไฟ
หลอมไม่ได้ลูกกระตามา
ลองก่อนนี้ใช่ไหม
อืมหลอมไว้ข้างล่างเอาหลอมไฟไว้ข้างล่างแล้วก็ลูกตาไว้ข้างข้างบน
ตกตาไปข้างบน ไม่ได้อะไรเลย
ได้ หลอมไฟก่อนนะหลอมแท่งไฟให้เป็นไฟก่อน
อ๋อ เบนได้สิบสองอันแล้ว
ไหนเออไหนดิ
เดี๋ยว
พอพอ
ไอเบนแล้วเราซ่อมของยังไงวะคือทำใหม่เลยอ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังอ่ะเนี่ยลูกกระตาเนี่ยมึงโยนไป
ไอเบน
โยนลูกนี้ เอ้าไอ้เหี้ยโยนไปเฉยโยนลูกนี้โยนลูกนี้โยนลูกนี้
เอ้า อ๋อ
โยนไปไกลๆนู่นนู่นนู่น
อุ้ย
เอาเอาเอาแมงมาบอกโยนไกล
เอ้า ไอเบนแล้วเมื่อกี้คือเสียผิดผิดเลยใช่ไหม
ๆอ่าโยนโยนโยนไปนู่นตรงวัวนู่นเลย
โอเค
เออ
อุ้ยไอสัตว์ กูตกน้ำเลย
แกล้งไม่ใช่แหละไม่ใช่ลูกนั้น ลูกนั้น
เออเบน ดีป่ะ
ถ้าไม่มีลูกกระตามันสำหรับเอาไว้แบบพุ่ง เข้าใจไหมแบบเอาวาร์ปไปอีกที่หนึ่งอันเนี้ยมึงโยนเลยโยนโยน
เออเออเออ เออดีป่ะ
อันเดียว
โยนได้เลยใช่ไหม
เออโยนเลย
วู้ฮู้
เออแล้วมึงมันดูมันไปทิศไหนมึงก็ตามมันไปเรื่อยๆสมมติไปทิศนั้นใช่ไหมอันนี้มันสลายไปแล้ว
อ่ะ อ่ะ
เออแล้วมันก็เดินไปอีกเดินไปไกลๆเลยก็ได้ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องใช้ประมาณนี้ แล้วมันก็โยนอีกลูก ดูว่ามันไปทางไหน แสดงว่ามาทางนี้อีก มันก็เดินไปไกลๆโน่นเลย
ยาวๆเลยยาวๆเลยไหม
ยาวเลยไปนู่นเลยภูเขานู่นแล้วก็โยนอีกรอบหนึ่ง ถ้าบางอันไม่แตกอะเห็นไหมมันจะ drop กลับคืนมานะมึงก็ต้องไปเอาอะไปเหี้ยค้างบนนั่นเด็ก
บนนู่นเหรอ
เด็กเออเด็กเชี่ยสัตว์
ใน
ค้างค้างข้างบนเฉย
บนต้นไม้อ่ะ
โอ้
อ่ะเออเก็บละ
ไป ผ่านตรงนี้ไปก็ได้ปะตามมา
อิว
โอ้แสดงว่าไกลนะ ทางนู้น
สุดนู่นก็คืออันนี้เลยนะ ทะเลแล้วนะ
เออ โยนนะ
อิว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเริ่มฉีกแล้วว่ะ
ทางนู้นวะ เอาวะเริ่มทั้งไผ่ ไปทั้งไส้ ไป
เฮ้ยเนี่ย มีสิทธิ์อยู่แถวนี้นะ ถ้ามันทะลุลงดินเนี่ยแสดงว่านั่นแหละเราถึงแล้ว
เออ
ถ้ามันหักกลับแสดงว่าอ่าโอเคมันมาเนี่ย โยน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  เฮ้ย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 แถวนี้ว่ะ เอ้า เชี่ยเสียเวลาว่ะ
ข้างบนเหรอข้างบน
ทำไมทำไม ที่ตรงนั้นก็บอกตรงนั้นอ่าโยนนะ
ครับ ได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยหายเฮ้ยตรงดินเหรอ
มา ไม่เห็น
ใช่ไหม มึงมึงโยนดิมึงโยนดิ
เออเออ
ทำไมอยู่ตรงนี้วะทำไมทำไม
ข้างบนข้างบนอ่ะ
โยนอีกรอบดิ มึงอยู่ตรงนั้นอะอยู่ตรงที่มันตกอะแล้วมันก็โยนดิ ลงดิน
ลงนี่เหรอ
อ่ามึงดูแล้วมึงดูกูนะ
เออเออ
เนี่ยใช่ไหม
เออมันลงไปเออมันลงไปมันลงไป
โคตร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 
โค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 
อย่าขุดดิ่งได้ <laughs> ลงไปตายเนี่ย ขุดเป็นเอ่อ
ข้ามใดอ่ะ
บันไดวนอ่ะมึงเข้าใจบันไดวนไหม
เออเออไม่เข้าใจ
อ่ะมึงดูกูมึงดูกู มึงดูกู มึงมาตามหลังกูมาเออขุดอย่างเงี้ยขุดลงไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ ไปไป
ขุดดิ่งเดี๋ยวมันจะแบบ มีเหี่ยวข้างล่างแล้วพุกตาย มึงเอาไฟมาไหมเนี่ย
<laughs> ปก เอามาก็เฮ่แล้ว
เอาไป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  ปักไหนวะไอ้ไม่เห็นปักเลยมืดตึบกูเนี่ย
เออแป๊บนึง
น่าจะลึกน่าดู
เออกูก็ว่าอย่างลึก ทำไม
กูจะขุดดิ่งลงไปแล้วไอ้ ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย
<laughs>
โอเคทางนู้น
ทางไหน
ทางนี้แหละ ลึกจริงๆเรามันความลึกมันมันมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่บนภูเขาด้วยไงหุยได้เจอแล้ว
ไหน โอเค เฮ้ยห้องสมุดเหรอ
ใช่มันเป็นห้องสมุด เนี่ยแถวนี้แหละ เขาเรียกว่าอาร์เมดอน
ไป อันเมดัน อันเมดัน
มันจะมีห้องสมุดมาดูห้องสมุดกันก็ได้
ได้ได้ มันจะไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มี มีถูกสุด
ทำไมมีใยแมงมุม
มันเก่าไงเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า มึงเคยรู้จักโบราณสถานไหม
เออรู้รู้
เออลงประมาณนั้นมันจะมีกล่องอ่ะมึงก็ลองเก็บกล่องดูมีอะไรไม่รู้ในกล่อง นี่ไงกล่อง โอ้โห
กูได้ยิน
สมุดโคตรดีเลย
ไหน สมุดเราไปทำอะไรครับ
ชาร์ป ชาร์ปสามกับ ไฟ ดาบติดไฟเดี๋ยวกูทำให้มึงก็ได้วันหลังเก็บกูเก็บให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวมึงเก็บไปเลยเดี๋ยวกูตายไปไปไป
ก็แง่เลย
เดี๋ยวกูตีมังกรกูเอาไปกูเอาดาบไปแค่อันเดียวพอบอกเลย
เออเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับโอ้โห มึงเห็นไหม
น้ำเหรอ
จิบไปนะจิบไปนะเห็นไหม มันเหมือนเป็น
เออ
เป็นสถานที่เก่าอ่ะเออนี่ไง อ๋อนี่ไงเจอแล้ว นี่เลยประตูนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะกูขออุดตรงนี้
ไหน
แบบ อุดก่อนมึงดูมึงเก็บของในกล่องมาเลย
เฮ้ย เจออาหาร เก็บเอง
ปิดไฟก่อน อ่าตรงนี้เลยเนี่ยแหละคือขุดที่ชิ้นนี้ออกมา
มันเหมือนอะไรจะเกิดมันเหมือนมีอะไรจะเกิด
นี่ไอตัวดักแด้นี่ นี่แหละคือประตูมังกร นี่เลย
ก็กระโดดลงไป
ใกล้เคียงละยังมึงยัง <laughs> โดดไปมึงก็ตายแล้ววายข้างล่าง
<laughs>
มึงต้องใช้ลูกนี้เห็นไหม
อ่า
มึงเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ลูกนี้เหลือห้า
ไม่พอ ไม่ได้ไปละมึงเอาคลิกขวาที่ตรงนั้น
เนี่ย
อ่า
ตรงไฟหรือตรงลูกกลมๆพวกนี้
แป๊บนึงนะ อ่ะ ตรงตรงนี้ตรงข้างๆคลิกขวาที่ตรงข้างๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไหนไหนเบนไหนลองคิดกันดูดิ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อันนี้เหรอ
กูเหลือสองลูกนะกูเหลือสองลูกมึงดูนะ
เออ
หนึ่งสองเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
มันเป็นการเปิดดวงตา
โอเคค่อยๆไป
ไป
เฮ้ยเชียงรายศาสตร์หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ โอเคต้องกลับไปหาใหม่
คือบ้านอ่ะ
<laughs> เออต้องกลับไปบ้าน โอเควันนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนเนาะเรามาหาประตูไปมังกรได้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมาปราบมังกรเดี๋ยวให้นิวปราบคนเดียว
ใช่ ได้ No! ตอบไม่ได้
อ่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาล่ามังกรเนาะเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวหาทางกลับบ้านก่อนลืมไปแล้ว
ไอ้เหี้ย เออไหนวะ
เดี๋ยวต้องไปเอาของที่บ้านก่อน โอเคสำหรับวันนี้เนาะพักก่อนเนาะ
ได้ได้ได้
เจอกันใหม่ครับเรื่องราวกำลังน่าติดตาม
แต่มันตื่นเต้นเลยครับอุ้ย
พัก